สวัสดีค่ะ นักเรียนป สาม ทุกคน พบกับครูกนิกานะคะ ที่โรงเรียนเทศบาลห้าศรีหรวิทยาของเรา นักเรียนคิดถึงโรงเรียนไหมคะ ถ้าคิดถึงโรงเรียนให้นักเรียนมาเรียนวิชาภาษาไทยเยอะๆนะคะ พบกับครูตุ๊กตา แสนหรรษา เรียนอ่านเขียน นักเรียนจะภาคเพียรตั้งใจเรียนกันทุกคน ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนพบกับครูกนิกานะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูกานิกันกันนิกานะคะ คลิปที่แล้วเราไปเที่ยวป่าชายเลน โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล เราไปเที่ยวมาแล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นักเรียนในหน้าที่ ยี่สิบสอง ถึงหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ เตรียมหนังสือทักษะภาษาไทย หน้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ได้เลยค่ะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้ว เปิดตามครูเลยนะคะ
ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เปิดแบบฝึกทักษะภาษาของเราหน้า ยี่สิบสาม ได้เลยนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ถามว่า ป่าชายเลนมีความสำคัญอย่างไร สำคัญอย่างไรคะ ถ้านักเรียนตอบไม่ได้นักเรียนไปดูในหนังสือ ภาษาพาทีนะคะ ดูค่ะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ เป็นที่เพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำ สัตว์น้ำมีอะไรบ้าง กุ้งหอยปูปลา อยู่ในท้องทะเลนะคะ นี่คือความสำคัญของป่าชายเลนค่ะ ข้อสองค่ะ โจทย์ถามว่า เขียนรายชื่อ สัตว์และต้นไม้ที่อยู่ในป่าชายเลนนะคะ มาดูสัตว์ชนิดที่หนึ่งที่อยู่ในป่าชายเลนของเรา สัตว์อะไรบ้าง หอยแมลงภู่นะคะ สามารถนำมากินได้ งูทะเลกินไม่ได้นะคะ ปลาตีน หิ่งห้อย หิ่งห้อย ว้อยว้อยว้อย อยู่ตอนกลางคืนนะคะ สำหรับต้นไม้มีอะไรบ้าง ต้นลำพู โกงกาง ต้นแสม อ่านว่าสมอแอแสมนะคะ และต้นจากค่ะนักเรียน ต้นจากก็คือเรานำมาทำเป็นของหวานได้นะคะ หรือบ้านเราเรียกว่าลูกชิดนั่นเอง ข้อที่สาม สัตว์ประหลาดใช้วิธีการอะไรที่ทำให้สัตว์เล็กๆมารวมตัวกัน เขาใช้วิธีการอะไรคะ สัตว์ประหลาดน่ากลัวไหม เขาใช้วิธีการให้สัตว์ต่างๆมาร้องเพลง และบอกความดีของตนเองให้ฟัง เพื่อจะ จับสัตว์ต่างๆกินเป็นอาหารนะคะ ข้อสี่ สัตว์เล็กๆทำตามคำสั่งของสัตว์ประหลาด โดยแต่ละตัวบอกความดีของตนเองในเรื่องใดบ้าง มาดูตัวที่หนึ่ง นกนั่นเองนะคะ จุกกรูจุกกรู นกมีความดีอะไร นกคือมีเสียงไพเราะ ฟังเสียงเสนาะทำให้คนอารมณ์สดใส นี่คือความดีของนกนะคะ ตัวที่สอง อบ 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 ความดีของกบมีอะไร ฉันหาจับแมลงที่แย่งทำร้ายต้นไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา นี่คือความดีของกบนะคะ มาดูความดีของสัตว์ตัวที่สาม มดนะคะ มด ความดีของมดก็คือฉันร่วมมือกันช่วยขนถ่ายอาหารนั่นเอง ความดีของผึ้งค่ะ มาดูสัตว์ตัวที่สี่ ฉันหาเกสรมาทำน้ำหวานนะคะ นักเรียน สุดท้าย ว้อยว้อยว้อยออกมาตอนกลางคืนนะคะ คือฉันส่องแสงให้โลกสวยงามในยามค่ำคืนนั่นเอง สัตว์ทุกตัวมีความดี และนักเรียนมีความดีอะไรคะ บอกคุณครูด้วยนะคะ มาดูข้อที่ห้า เขาให้นักเรียนวาดภาพป่าชายเลน ระบายสีและเขียนคำอธิบายเกี่ยวกับป่าชายเลน ถ้านักเรียนเขียนไม่ได้ นักเรียนเปิดหนังสือภาษาพาทีของเรานะคะ ในบทอ่านเสริมว่าป่าชายเลนเป็นลักษณะยังไง ดูตัวอย่างการตอบคำถามของคุณครูนะคะ ป่าชายเลนเป็นป่าที่มีต้นไม้อยู่ตามชายฝั่ง เช่น โกงกาง ลำพู แสม และอื่นๆ มีดินเป็นเลน เพราะเป็นบริเวณที่มีน้ำท่วมถึง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา เป็นต้นนะคะ จากนั้นนักเรียนก็วาดภาพให้สวยงาม วาดภาพป่าชายเลน ภาพนี้สวยไหมคะนักเรียน สวยนะคะ
มาดูข้อหกกันต่อนะคะนักเรียน ข้อหกถามว่าอะไร เขาถามว่านักเรียนคิดว่าป่าชายเลนมีประโยชน์ในเรื่องใด และถ้านักเรียนต้องการให้ทุกคนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของป่าชายเลนนักเรียนจะทำอย่างไร บอกครูสิคะว่ามีกี่คำตอบ มีสองคำตอบค่ะ เพราะมีสองคำถาม คำถามที่หนึ่งก็คือนักเรียนคิดว่าป่าชายเลนมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์อย่างไรคะ ถ้านักเรียนไม่ได้นักเรียนกลับไปดูในภาษาพาทีนะคะ ข้อที่หนึ่งเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำในระยะตัวอ่อน ตัวอ่อนก็คือถ้าเป็นคนก็คือตัวเล็กๆ ตัวเด็กๆนี่เองนะคะ สอง เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ เพราะมันมีอะไรคะ มีกุ้งหอยปูปลา มีแมลงนะคะ ก็เลยเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำ สาม เป็นที่กำบังลดความรุนแรงของคลื่นลม เหมือนเวลาคลื่นลมมาแรงๆ ถ้ามีต้นกงกาง มีต้นลำพู ก็จะลดความรุนแรงของคลื่น ไม่ให้ไปทำลายชายฝั่งได้นะคะ ข้อสี่ ช่วยกรองของเสีย ของเสียที่คนทิ้งลงไปนะคะ
เขาจะช่วยกรองก็คือต้นโกงกางไม่ให้ลงสู่ทะเลนั่นเองนะคะทำให้ทะเลยังสวยงามเหมือนเดิม มาดูคำถามที่สอง และถ้านักเรียนต้องการให้ทุกคนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของป่าชายเลน นักเรียนจะทำอย่างไร จะทำยังไงคะ อันนี้คือความคิดของตนเองนะคะมาดูตัวอย่างการตอบค่ะ หนึ่ง อาจจะแต่งคำขวัญรณรงค์ ไม่ให้ทิ้งขยะลงในป่าชายเลนนะคะ สอง อาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่ไปปลูกป่าชายเลน นี่คือแบบฝึกหัดของเราตอบคำถามข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะ
อย่าลืมเข้ามาดูคลิปเยอะๆ แล้วทำตามที่ครูสอนนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจในบทเรียนมากขึ้น สำหรับวันนี้ สวีดัส สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกานิกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะนักเรียน